สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมชาวบ้านวังมะเข็บ พัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านนะคะ นำโดยท่านกำนันกฤษดาข้ามมานะคะพาลูกบ้านพัฒนา ซึ่ง ทำเป็นประจำนะคะ แต่ละเดือนต้องรวมกันพัฒนาอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ เอา ไฟก็เริ่มมาแล้ว เพื่อนเยอะๆน่ะ นี่คือทางเข้าบ้านวังมะเข็บหมู่สิบเอ็ดตำบลนาขมิ้นนะคะ สำหรับลูกหลานหลายๆท่านที่ไปทำงานกรุงเทพไม่ค่อยได้กลับบ้านนะถ่ายภาพบ้านเรามาให้ชมนะคะ ซึ่งวันนี้ชาวบ้านวังมะเข็บ ร่วมใจกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านนะคะ วัยรุ่นรุ่นจิ๋วก็มาช่วยกันนะคะ พัฒนาหมู่บ้านวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันปิดนะคะ พวกน้องๆนักเรียนก็เลยได้มาช่วย เฮ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย วันนี้ปิดเนาะ
โรงเรียนปิดก็เลยช่วยกันทำความสะอาด
น้องนมก็ทำช่วยเพื่อนอยู่บ่น้องนม
เก็บลูกเก็บแล้วต้องนมน้ำต้องนม
ตอนนี้ชาวบ้านวังมะเขือก็กำลังช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านนะคะ ซึ่งเป็น กิจกรรมที่ทำทุกเดือนร่วมกันนะคะ
ถ่ายเลยได้เด้เราอยู่ ยืนใส่ถ่าย
ระวังขี้หินกระเด็นเข้าตาเด้อ
ทำว่าเอาเด้
ไอ้นี่ไปพัฒนานาเฮืองแล้ว
เขาแหละ
มาเด้อมาเด้อพัฒนาของบ้านวังมะเข็บ หมู่สิบเอ็ดตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมของเรานะคะทำ สวัสดีค่ะวันนี้วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะวันนี้ ชาวบ้านวังมะเข็บตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมได้ร่วมกัน พัฒนาหมู่บ้านนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำกันเป็นประจำนะคะ ในรอบหนึ่งเดือนต้องรวมกลุ่มกันพัฒนานะคะซึ่งแต่ละครัวเรือนก็จะส่ง ตัวแทนนะคะมาร่วมพัฒนา วันนี้จะเห็นน้องๆหนูๆมาร่วมด้วยเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ น้องๆนักเรียนก็เลยมาช่วยกันได้นะคะ ไม่กินก็เลยไอ้ปุ๊กินเงินเพิ่มเงินหาอ่ะ
ว่าจ้าเพิ่นเรียนอยู่วัด
พอเข้าเที่ยงจะเลี้ยงเลี้ยงอยู่วัด
จ้าเรียนอยู่ศาลาศาลาอยู่วัดค่ะ
อ๋อ อ๋อข้าวเที่ยงก็จะ เลี้ยงคนพัฒนานะคะกินรวมกันอยู่วัดนะคะ มาตาหวานก็อยากพัฒนากับเพื่อนด้วย อ๋อ เอาไปวัดกินข้าวอยู่วัดบ่